ใครที่อยากให้สีรถกลับมาใหม่อีกครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ น้ำยากำจัดคราบขี้ไคลตัวนี้มันจะออกจริงไหม
เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์กันนะครับผมกับน้ำยาตัวนี้มันจะออกไหมกับรถสีขาวนะเนี่ยเห็นไหมเงาเงาแบบนี้นะครับผมตัวนี้เงาเงาแบบนี้นะเช็ดไม่ออกนะฮะอ่ะเชื่อมเงาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาใช้นะฮะผมผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมขอมานะออกไม่ออกเดี๋ยวเรารู้กันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้เห็นเห็นกันเลยนะฮะว่าคราบเหลืองนะครับผมจะออกไหมนะผมจะปิดไว้ก่อนนะนะ นี่นะฮะ ผมข้างตรงนี้เลย นี่ พิสูจน์ให้เห็นแบบนี้เลยนะครับผม ว่ามันจะออกจริงไหม
ว่าแล้วก็พิสูจน์กันเลยเลยครับผมน้ำยาตัวนี้เขาบอกว่ามันลอกเลียนแบบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมผมขอมานะครับผมตัวนี้นะ ว่ามันจะกำจัดคราบขี้ไคลออกไหมนี่ครับผมเห็นไหม เอาเห็นเห็นกันแบบนี้เลยครับผมมันออกกันจริงๆนะจะขายของใช้มันต้องจริงใจกันแบบนี้ครับผมพิสูจน์ให้เห็นกันเลยนะครับว่ามันออกจริงหรือเปล่า
ตัวนี้ตัวขัดนะครับผมตัวนี้ตัวยังไม่ขัดนะสองตัวยังไม่ขัดนะก็ถือว่านะครับผมผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับถือว่าออกอยู่นะ ออกอยู่นะครับผมคราบเหลืองหรือว่าขี้ไคลรถนะครับผมออกแบบนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นนะอ่ะถ้าใครอยากได้ตัวนี้ลองกดที่ตะกร้าข้างล่างนะครับผมไปใช้ลองดูได้เลยนะครับตัวนี้เลยครับ